สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมพี่น้องวันนี้นะครับผมเนาะแอดมินก็จะพามาตามต่อตัวเลขปู่ธุดงค์นะครับ หลังจากที่มี FC พี่น้องนะครับได้คอมเมนต์เข้ามานะครับให้แอดมินแวะตามต่อนะครับเลขปู่ธุดงค์นะครับเนาะให้แน่นะครับผมเนาะซึ่งปู่ก็ให้แม่นนะครับผมงวดก่อนนะครับปู่ให้มา673นะครับผมเนาะ ให้3ตัวนะครับผมพี่น้องก็เข้าของปู่นะครับ73นะครับ เลยมี FC นะครับที่เขามารับชมนะครับผมเนาะได้ชื่นชอบกับตัวเลขปู่นะครับให้แอดมินเป็นสะพานบุญนะครับตามต่อนะครับเนาะแอดมินก็ได้มาตามต่อแล้วนะครับผมเนาะหลังจากที่มันจากที่วัดปู่สังขะนะครับผม ปู่ก็บ่ได้อยู่หม่องเก่านะครับผมเนาะปู่ก็ได้ย้ายไปประมาณ2โลนะครับพี่น้อง ย้ายไป ปฏิบัติธรรมนะครับผมเนาะปรากฏนะครับผม แอดมินก็ได้เขาไปหาปู่นะครับผมเนาะเขาไปสักการะปู่นะครับผมสำหรับปู่ธุดงค์นะครับผมเนาะ นะครับ ครับผมแอดมินก็ได้เขาไปหาปู่นะครับผมเนาะ นะครับจะได้เขาเอานมไปให้ปู่นะครับเนาะ2แพ็คนะครับผมพี่น้อง ก็ตามเคยนะครับผมเนาะปู่ก็บ่รับปัจจัยนะครับผมเนาะแอดมินก็บอกปู่ว่านะครับแอดมินได้มีโชคมีลาภกับปู่นะครับ แอดมินก็ใส่ซองให้ปู่นะครับผมเนาะปู่ก็บ่รับนะครับผมเนาะปู่ก็บอกย้ำว่าบ่รับนะครับผม ก็ได้เอาน้ำกับนมนะครับเนาะไปถวายปู่นะครับสำหรับปู่ธุดงค์นะครับเนาะพี่น้อง สำหรับงวดนี้นะครับผมแอดมินก็ได้นั่งสนทนากับปู่มาพักไงนะครับผมเนาะปู่ก็ได้ย้ายจากที่เดิมมาที่เก่าครับมาปรากฏอยู่หม่องใหม่นะครับผมพี่น้อง งวดนี้ปู่ก็ว่าปู่นิมิตได้อยู่นะครับผมเนาะแอดมินก็ได้คุยกับปู่นะครับผมพี่น้องได้มา6ตัวนะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางปู่ธุดงค์นะครับผมเนาะ นะครับก่อนจะไปชมตัวเลขแนวทางนะครับผมเนาะแอดมินจะพามาชมนะครับผมนาคปกนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ แอดมินได้มานะครับผมพี่น้องจากปู่นะครับ งวดแรกนะครับผมเนาะ กับเข่านะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผมนาคปกนะครับได้ทำพิธีนะครับจุดธูปเสี่ยงทายนะครับผมเนาะ ก็เข่าได้เลขจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ368นะครับเนาะพี่น้องเขาไปย้อนเบิ่งได้นะครับผมเนาะ สำหรับตัวเลขของนาคปกนะครับผมพี่น้อง เขานะครับผมพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเขา38นะครับ83นะครับถ้าแม่นจับคู่เอานะครับเป็นเลขบ่หลายตัวนะครับ เขาไปย้อนเบิ่งชมคลิปได้นะครับผมเนาะสำหรับนาคปกนะครับนี่นะครับ เป็นคล้ายๆพญานาคนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ เป็นคล้ายๆพญานาคหรือว่างูใหญ่นะครับมาปกพระนะครับผมเนาะ ซึ่งได้มาจากปู่นะครับผมพี่น้อง นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมไก่ความเคารพศรัทธานะครับ สำหรับนาคปกนะครับผมพี่น้องกับแม่ยากาฝากทับทิมนะครับผม นี่นะครับ นะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่บ่อยากพลาดนะครับ กับการขอโชคนาคปกนะครับผมเนาะที่เขามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมพี่น้อง กดติดตามนะครับผมพี่น้องเนาะกดติดตามไว้นะครับผมที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะครับผมพี่น้องเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปก่อนใครนะครับผมเนาะ ทางช่องคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับผมเนาะนี่นะครับเป็นนาคปกก็ต้องเป็นองค์พระนะครับผม นะครับแอดมินจะขอโชคครับทุกวันพระใหญ่นะครับบ่ได้ขอเรื่อยๆนะครับ เฉพาะวันพระนะครับผมแอดมินจะจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ ขอกับเพิ่นนะครับแล้วก็มีคาถาขอพร้อมนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนาคปกนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องก็มารับชมนะครับผมเนาะตัวเลขปู่ธุดงค์กันนะครับผมเนาะปู่กะไหมานะครับผมพี่น้องเป็นเลขไทยคือเก่านะครับผม เขียนเป็นเลขไทยให้นะครับผมพี่น้องเนาะ นะครับ ปู่ไหมาเป็นเลขไทยงวดนี้นะครับผมปู่นิมิตในกฎได้นะครับผมพี่น้อง ได้เลข6หลักนะครับผมก็มาชมไปพร้อมๆกันนะครับผมเนาะ ว่าตัวเลขปู่ธุดงค์นะครับจะถูกอกถูกใจพี่น้องบ่นะครับในงวดวันที่16มีนาคมนะครับ2564นะครับผมเนาะก็มาชมไปพร้อมกันนะครับผม นี่นะครับผม ตัวเลขที่ปู่ไหมานะครับผมเนาะนะครับ นี่นะครับปู่เขียนไหมาเป็นเลข1นะครับ16นะครับ3 1 1 6 4 2 3นะครับผมเป็นเลข6ตัวเลยนะครับผมเนาะที่ปู่นิมิตได้นะครับผมพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องชื่นชอบเลขใดนะครับผมเนาะเดี๋ยวเอาแอดมินจะมาไว้กับนี่นะครับเนาะ ไว้กับแม่นางกวักนะครับผมนะครับ กาให้พี่น้องจับคู่เอานะครับผมเนาะพี่น้องเนาะปู่ไหมางวดนี้6ตัวนะครับผมพี่น้อง เพื่อพี่น้องสิมีโชคมีลาภต่องวดกับปู่ธุดงค์นะครับผมเนาะแอดมินก็ได้ตามต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผม นะครับปู่ก็ออกจาก เพราะท่านออกจากสีขอนะครับผมพี่น้อง นะครับ ที่งวดที่แล้วตอนนั้นอยู่ช่วงสีขอนะครับช่วงนี้ปู่กับท่านได้ออกจากสีขอนะครับก็อยู่ชายป่าเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้องเนาะแต่ปรากฏอยู่นะครับ นั่งนิมิตนั่งปฏิบัติธรรมนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับ ตัวเลขแนวทางแอดมินก็ตามมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมเนาะกด Subscribe นะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์แอดมินแน่นะครับผมเนาะเพื่อสิได้เป็นกำลังใจนะครับผมตามต่อตัวเลขงามๆนะครับไม่พี่ให้น้องชมนะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผมพี่น้อง นะครับ กก่อนอื่นก็ อย่าพลาดนะครับผมเนาะพี่น้องวันเสาร์นะครับผม วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่13นะครับผม วันเสาร์ที่13นะครับผมเนาะวันพระแอดมินจะ ขอนาคปกนะครับ ให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมได้ชมนะครับผมเนาะพี่น้องนี่นะครับ สำหรับนาคปกนะครับผมเนาะ เป็นวันพระนะครับผม เป็นวันพระตรงกับวันเสาร์นะครับที่13นะครับผม14 15นะครับวันที่16กะ แนวทางรัฐบาลไทยออกนะครับผม นะครับผมเนาะ ก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้นะครับผมน้องๆเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปนะครับผมเนาะ ที่ทางช่องมานำเสนอนะครับผมเนาะนี่ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผมกะ เป็นโชคเป็นของขลังนะครับผมพี่น้องเนาะโชคลาภนะครับผมเนาะสำหรับพี่น้องท่านไหนที่บ่ทันฮู้นะครับว่า กาฝากทับทิมนะครับเป็น ไม้แนวใดนะครับผมเนาะก็สิบอกนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับผมพี่น้องเป็นไม้มงคลนะครับ เกี่ยวกับค้าขายนะครับโชคลาภนะครับการเสี่ยงดวงนะครับสำหรับไม้มงคลนะครับ หายากนะครับผมน้องเขาเรียกว่าไม้กาฝากนะครับบางพื้นที่ก็เรียกหญ้ากาฝากทับทิมนะครับผมเนาะนะครับภายใดบูชาขอบข้องนะครับผมค้าขายดีนะครับผมเงินไหลนองทองไหลมานะครับผมสำหรับ แม่ยากาฝากนะครับผมเนาะกะได้แอดมินก็ได้มา2งวดได้มาอยู่น้ำ2งวดนะครับผมกะเขาถึง2งวดนะครับผมพี่น้องก็ทำมาเบิ่งงวด3นะครับผมเนาะว่าสิเป็นจังไดนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดก็มีสิทธิ์เข่านะครับผม นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผมเนาะแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องก็ขอให้พี่น้องนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผมแล้วก็มีสิทธิ์เข่านะครับผมเนาะพี่น้องเนาะชมยังมีสตินะครับผมมักกะตามนะครับบ่มักกะพานนะครับเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางปู่ธุดงค์นะครับผมเนาะพี่น้อง ครับผมพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับผมเนาะนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับพี่น้องเนาะพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเนาะกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะถ้าแอดมินพูดยังผิดประการใดนะครับผมก็กราบขอโทษนะครับขออภัยนะครับพี่น้องมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินก็จะขอลาไปก่อนนะครับผมเนาะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมมีความสุขนะครับผมเนาะโชคดีกันทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมเนาะว่าแอดมินจะได้ตามต่อปู่ใดมาให้ชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ